สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับ Knack Chira Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะ knack จะมาทำรีวิว and swatch นะคะ สีลิปสติกโทนสีน้ำตาลนะคะ ตั้งแต่นูดจนถึงสีน้ำตาลแซ่บๆกันเลยนะอ่าก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะว่าที่ knack คัดเลือกมานั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็มากันที่กลุ่มแรกนะคะ เป็นในกลุ่มของ lip liner ค่ะ ตัวแรกนะคะเป็น Sivanna Makeup Pencil นะคะ สี แอล สิบสอง ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ สีนูดสวยมากๆเลยนะคะ คือถ้า smoky eye หนักๆเนี่ย แล้วทาตัวนี้นี่คือดีงามมากๆนะคะ แล้วก็ราคาถูกมาก คือแบบแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะต่อแท่ง อืม แล้วก็เนื้อนุ่มนะคะ เขียนง่ายไม่เจ็บปากนะคะ สีก็ matte นะคะ ไม่เงา แล้วก็ไม่แห้งด้วยนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือไส้หักง่ายมากนะคะ คือเหลาแล้วก็หักบ่อยนะคะ แล้วก็ติดทนปานกลางค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่สองนะคะ เป็นลิปของ Sivanna Makeup Pencil อีกแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นสี แอล สิบห้า ค่ะ ก็เป็นสีน้ำตาลอมแดงนะคะ คือสายแซบสายฝอนี่คือต้องชอบตัวนี้แน่ๆค่ะ คือทาแล้วเกิดมาก สีสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็คือข้อดีและข้อเสียก็จะเหมือนตัวที่แล้วนะคะ ก็คือไส้ค่อนข้างที่จะหักง่ายนะคะ มากันที่ตัวที่สามนะคะ เป็นของ โอ ดี บี โอ ค่ะ Wonderful Lip Pencil นะคะ เบอร์สองค่ะ เป็นสีนูดนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีนูดม่วงน้ำตาลนะคะ คือมันดีมากๆนะ ดีงาม ทาแล้วแบบสวยแพงๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็สีสุภาพด้วยนะคะ เนื้อนี่เขียนง่ายนะคะ สีชัดมากนะคะ แล้วก็ติดทนพอสมควรเลยนะคะ ตัวนี้ข้อดีตัวนี้คือแท่งยาวมากค่ะ ซื้อมาในราคา สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ข้อเสียก็คือมันค่อนข้างที่จะหนืดปากนิดนึงนะคะ ตัวที่สี่นะคะ เป็นของ Kiss Beauty Volume บี บี ทรี ดี Lipstick Pencil Matte นะคะ เบอร์ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลส้มนะคะ คือส้มชัดมากนะคะ คือแบบเพจมากๆเลยนะ ตัวนี้แซ่บมากค่ะ คือซื้อมาในราคา หกสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็แท่งใหญ่นะคะ ทาง่าย คือทาแป๊บเดียวก็เต็มริมฝีปากแล้วนะคะ แล้วก็มีกบเหลามาให้พร้อมนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็คือกลิ่นค่ะ คือ knack ไม่ชอบกลิ่นมันนะคะ มันค่อนข้างที่จะมีกลิ่นเคมีแปลกๆออกมาชัดเจนนะคะ ตัวที่ห้านะคะ เป็นของ Mina Powdery Matte นะคะ สี ศูนย์หก ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นสีชมพูแบบนูดชมพูสวยมากๆ สวยนี่สวย เป็นสีที่สุภาพ คือทาแล้วดูดีดูเรียบร้อยไปเลยอะค่ะ คือ knack ซื้อมาในราคา แปดสิบเก้า บาทนะคะ คือจะบอกว่าตัวนี้ติดทนแบบติดทนเวอร์วังอลังการมากๆ ติดตั้งแต่แบบเช้ายันเย็นนะคะ แต่ข้อเสียคือค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ แล้วก็กลิ่นไม่โอเคอย่างแรงค่ะ คือกลิ่นเคมีแรงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะตัวที่หกนะคะเป็นของ City Color City Chic Lip Liner นะคะ เป็นสีโคโค่นะคะ ก็ตัวนี้นะคะสีน้ำตาลแดงเข้มสะใจมากๆเลยค่ะ คือแบบน้ำตาลจริงจัง ใครที่ชอบลิปสีเข้มนะคะ ตัวนี้ต้องโดนค่ะ คือ knack โดนมาแล้วนะคะ ในราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ แถมแท่งที่ให้มานี่คือยังยาวมากๆเลยนะคะ เขียนดีแล้วก็เขียนนุ่มค่ะ ไส้กำลังโอเคเลยนะคะ คือข้อเสียมันเขียนด้านในปากไม่ค่อยติดนะคะ ถ้าจากวิดีโอเพื่อนๆก็จะเห็นเนาะว่ามันต้อง knack ต้องทาหลายรอบนะคะ ซึ่งก็ knack ไม่ได้หมายเนาะ เพราะมันก็เป็นลิปไลเนอร์นะคะ ค่ะต่อมานะคะเป็นกลุ่มของลิปสติกแท่งนะคะ ก็มีหลายแท่งกันเลยเนาะอ่ะเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีแท่งไหนบ้างนะคะ ประเดิมกันที่ตัวแรกค่ะเป็นของ Sivanna Matte Lipstick นะคะ เบอร์ สิบเอ็ด ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีนมชมพูสวยมากเลยนะคะ คือแบบเป็นสีสุภาพน่ารักนะคะ เหมาะกับ everyday look สุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยานะคะ เพียงแค่ เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ ก็ทาได้ทาดีเนาะอืมแต่ข้อเสียคือคนที่ปากคล้ำมากๆเนี่ยอาจจะกลบริมฝีปากไม่มิดนะคะ ตัวที่สองนะคะเป็นของ Wet n Wild นะคะ Mega Last Lipstick นะคะ เบอร์ เก้าหนึ่งสาม นะคะ สี Sandstorm นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสีน้ำตาลชมพูแบบเป็นสีที่เหมาะกับสาวผิวเข้มมากๆเลยนะคะ คือทาแล้วสวยทาแล้วดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ คือเติมได้เรื่อยๆระหว่างวันเลยนะ อืม แล้วก็ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ เนื้อลิปนุ่มลื่นมากๆเลยนะคะ สบายปากค่ะ แต่ข้อเสียก็คือสีไม่ตรงกับรูปในเว็บนะคะ คือรูปที่ออกมาในอินเทอร์เน็ตนะที่เราเปิดก็จะเป็นสีที่ออกส้มมากกว่านี้นะ แต่จริงๆแล้วสีมันจะออกชมพูมากกว่านะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นของ Revlon Matte Lipstick นะคะ เบอร์ ศูนย์ศูนย์แปด Coco Craving ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสีน้ำตาลส้มนมนะคะ เป็นสีที่สวยมากๆแบบมากนะคะ คือดีกับใจเนาะ เออ ทายังไงก็สวยนะคะ คือสาย western นี่ต้องไปตำค่ะ คือช่วงโปรโมชั่นเนี่ยจะอยู่ในราคาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ส่วนข้อเสียนี่ knack ยังหาไม่เจอนะคะ ถ้าจะมีก็คงจะเป็นแพ็กเกจที่เวลาไปที่เคาน์เตอร์นะคะ ส่วนใหญ่ชาร์จสีมันมักจะเพี้ยนนะคะ คือไม่ตรงกับสีลิปจริงค่ะ ตัวที่สี่นะคะเป็นของ ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ Kiss Matte Lipstick นะคะ ก็เป็นสี Coco Kiss นะคะ จะบอกว่าตัวนี้เป็นสีน้ำตาลชมพูนมนิดๆนะคะ เป็นสีที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างที่พอดีกับปาก knack นะ คือทาแล้วดูเนียนไปกับปากมากๆเลย เหมือนแบบมันเกิดมามีสีปากแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ <laughs> ราคาก็น่ารักนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ พกไปทาเติมระหว่างวันเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะกลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นแบบน่ากินแบบโกโก้ค่ะแต่ข้อเสียนะคะ คือเจ้าลิปตัวนี้มันค่อนข้างที่จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะคะ คือถ้าพกไปข้างนอกร้อนๆเนี่ย เวลาทามันจะลื่นๆนะคะ เหมือนตัวไขมันละลายอะค่ะ แต่ถ้าพกไปเรียนในห้องแอร์นะคะ ว่าตอนทามันก็จะฝืดขึ้นมาหน่อยค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็นของ Intuit Lasting Lipstick นะคะ เบอร์ แอล เอ ศูนย์ห้า ค่ะ สีซีเปียนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีชมพูอมน้ำตาลนิดๆนะคะ คือตัวนี้สีสวยนะคะ ทาแล้วปากดูอวบอิ่มมากๆเลยนะคะ เนื้อครีมมี่สุดๆนะคะ มีความชุ่มชื้นสูงมากนะ ใครที่ปากแห้งแนะนำตัวนี้เลยค่ะ แต่ข้อเสียก็คือมันค่อนข้างที่จะมันไปหน่อยนะคะ คือติดทนปานกลางนะคะ ทาแล้วเนี่ยมือไม้ห้ามไปโดนนะคะ เพราะมันจะเลอะค่ะ ตัวที่หกนะคะเป็นของ Me Hydro Matte Lip Color นะคะ สีช็อกโกแลต Lava Matte นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตน่ากินมากๆนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มที่สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็สีแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำกันเท่าไหร่นะคะ knack ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้ knack ยังไม่เจอข้อเสียนะคะ จะมีก็แค่เป็นเรื่องของกลิ่นที่ไม่หอมเหมือนช็อกโกแลตเนาะ และตัวสุดท้ายนะคะเป็นของ Jordana Modern Matte Lipstick นะคะ เบอร์สามค่ะ Matte Frappuccino นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลกลางๆที่ทาแล้วสวยมากนะคะ คือกำลังดีไม่อ่อนไม่เข้มจนเกินไปนะคะ ทาได้ในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับสาวผิวเข้ม แล้วก็เนื้อนุ่มทาง่ายนะคะ สบายปากมากๆเลย ตัวนี้แนะนำให้ซื้อในช่วงโปรโมชั่นค่ะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ข้อเสียตัวนี้คือมีกลิ่นที่มีความแก่ค่ะ คือถ้าจะให้เปรียบเทียบก็เหมือนอารมณ์ลิปสติกรุ่นแม่อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นกลุ่มของลิปจิ้มจุ่มนะคะ knack ก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่แท่งนะคะ ก็ไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีของยี่ห้อไหนบ้างนะคะ มากันที่ตัวแรกนะคะ เป็นของ Pop Me Liquid Matte Lipstick นะคะ เป็นสีเบอร์สี่นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ knack ออกตัวไว้ก่อนเลยว่าเป็นสีที่ knack ผสมเองนะ ถ้าเป็นสีเดิมเนี่ยนะคะ จะเป็นสีส้มๆนะคะ ซึ่งในตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ย knack คิดว่าเป็นเนื้อ matte นะ เพราะชื่อมันก็บอกอยู่ แต่ปรากฏว่ามันไม่ matte จ้า ชุ่มชื้นยังไงก็ชุ่มชื้นอย่างนั้นนะคะ คือไอ้เราก็แบบ โอ๊ยไม่ได้การแล้วฉันต้องหาทางแก้นะ ก็เลยเอานำไปผสมกับอายแชโดว์นะคะ ก็เลยได้ออกมาเป็นสีนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ knack ซื้อมานะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ตัวที่สองนะคะเป็นของ Supermall Matte Liquid Lipstick นะคะ เบอร์ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ knack ก็ต้องบอกอีกเช่นกันค่ะว่ามีการผสมเพิ่มนิดๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเนื้อมันค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ knack ก็เลยไปผสมกับลิปสติกสีน้ำตาลธรรมดาเนาะเพื่อให้มันชุ่มชื้นยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะออกเป็นสีนี้ ซึ่งสีจริงๆของมันแล้วเป็นน้ำตาลที่อมเทากว่านี้นะคะ ตัวนี้ knack ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งข้อเสียของมันนะคะ knack ว่ามันเป็นที่แพ็กเกจค่ะ คือฝามันไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ คืออีกอันนึงของ knack เนี่ยฝามันร้าวแล้วนะคะ ส่วนเพื่อน knack นี่ก็ทำฝาแตกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวที่สามนะคะเป็นของ โฟร์ ยู ทู นะคะ Kiss Me Harder นะคะ ก็เป็นเบอร์สามนะคะ Miss Single ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นสีน้ำตาลเข้มเพชมากสวยมากมายนะคะ สายฝอต้องสอยเลยทีเดียวนะคะ คือแน็คซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ ส่วนเนื้อลิปนะคะก็มีความ matte มากๆเลยนะคะ จะว่าแห้งก็ได้นะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าปากเป็นผงนะคะ คือก็ยังพอโอเคอยู่นะคะ ติดทนมากๆเลยนะตัวนี้ ส่วนข้อเสียนะคะ ทาแล้วริมฝีปากเราจะหนืดนิดๆนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะเป็นของกราเทียนะคะ คือตัวนี้เป็นสีส้มอมน้ำตาลเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากๆเลยนะ เป็นสีแซ่บสดใสมาก ส้มเบอร์แรงนะ คือตัวนี้เนี่ยซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ลิป matte นะคะ คือชุ่มยังไงก็ชุ่มอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่มีแห้งเลยนะ คือก็อาจจะเหมาะกับคนที่ปากแห้งมากๆเลยนะ แต่ใครที่อยากซื้อลิปจิ้มจุ่มที่เป็นลิป matte นะคะ ตัวนี้ไม่แนะนำเนาะ อืม ส่วนข้อเสียก็คือกลิ่นเคมีที่แรงมาก ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิว and swatch นะคะลิปสีนูดน้ำตาลนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ใครมีคอมเมนต์หรืออยากจะพูดคุยก็คอมเมนต์ก็ได้ที่ช่องด้านล่างนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ